ไดโนเสาร์ที่โรบินสัน101นะครับ กอย่า สายรุ้งนะครับ แถวยาวมากครับ แถวยาวมาก เนี่ยครับเด็กเล็กฟรีนะครับ90 เซนขึ้นไป ไอ้ต่ำกว่า90 เซนนะครับ ก็มีเด็ก 91 ถึง 120 50 บาทนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เด็กโต100 บาท นะครับเข้ามาในสวนแล้วนะครับ เอาสายรุ้งจะไปไหนล่ะนี่โน่นได้ <laughs> สายรุ้งกลัวนะครับนี่ นี่ไง ที่โรบินสัน101ครับ นะครับเด็กๆมาดูไดโนเสาร์นะ
กัดไหมน่ะ นี่หันไปทางนี้ ไม่กลัวหรอก
ไปไปไป ครับไดโนเสาร์ นะครับไดโนเสาร์ครับ เด็กๆก็เดินดูกันไปครับนะสายรุ้งนี่อะไรเนี่ยจะกลัวหรือจะเล่น นี่แหละครับไดโนเสาร์ครับ ถือว่าแพงอยู่นะ ไม่มันเป็นโซนของสวนสนุกฝั่งนู้น
มันมีรถไฟ มันต้องออกไป
มาแค่นี้หนึ่งได้ออกแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้กว้างอะไรเลยนะครับ แพงด้วยนะ มาออกมาโอ้ มาแล้วออกมาแล้ว ไปแล้ว เดินไปเดินมาหิวน้ำนะครับ หิวน้ำกันนะครับ สายรุ้งจะเอาอะไรไม่รู้เนี่ย สรุปแล้วแตงโมปั่นนะ